เมื่อคืนนี้นะฮะ ผมอยู่กับน้าแมวนะเมื่อคืนนี้มีนัดกินเลี้ยงกัน ที่ ร้านอาหารแห่งหนึ่ง ย่านรัชโยธิน ก็ร้านเนี้ยเดี๋ยวจะใช้ จัดงานนะฮะรวมพลเด็กผีในศึกแดงเดือด วันอาทิตย์ที่หนึ่งกันยายนนี้ ชื่อร้านว่า The Pillars นะครับ The ก็ The T H E The Pillar ก็ P I L L E R S นะครับ ร้าน The Pillars ผมก็จะไปจัดงานจัดกิจกรรม แล้วก็จะไปพากเกมแดงเดือดที่นั่นนะ อยู่ใต้สถานีรถไฟฟ้า รัชโยธินเลยง่ายๆไปง่าย นะไปลงรัชโยธินก็เจอ เมื่อคืนนี้ผมก็ไปคุยงานน่ะ ก็เลย หนีบเอาน้องแมวเข้าไปด้วย พอตีหนึ่ง นะ น้องแมวชัก ชักเขาเรียกว่า ชัก ไหลลื่น <laughs> ชักลื่นไหลเออเหมือนปลาไหลใส่สเก็ต ไอเราก็เห็นว่าโอ้ดึกแล้วอ่ะ มันดูแล้วชักจะไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่มันดึกเกินไป รีบกลับก่อนดีกว่าเพราะว่าเดี๋ยวตีสองนะครับตามเวลาของบ้านเราเนี่ย ก็จะมีศึก พรีเมียร์ ลีก นัดเปิดสนามเกมสุดท้าย ระหว่างเลสเตอร์ซิตี้กับท็อตแนมฮอสเปอร์ให้ดูด้วย ก็ตั้งใจว่าฤดูกาลนี้ จะดูให้หลายๆทีมเพื่อที่จะนำเอามาพูดคุย นะครับนำเอามาเล่าสู่ มิฉะนั้นเนี่ยมันก็จะวนเวียนอยู่กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอยู่กับลิเวอร์พูล แค่สองทีม มาปีนี้มาฤดูกาลนี้ผมตั้งใจเอาไว้ว่า จะพยายามนะครับพูดถึงทีมอื่น ให้มากขึ้นไม่ว่าจะเป็นอาร์เซนอล ไม่ว่าจะเป็นเชลซีนะครับไม่ว่าจะเป็นท็อตแนมฮอสเปอร์หรือทีมอื่นที่มีอะไรน่าสนใจ ตีหนึ่งผมก็ขอชิ่งกลับมาก่อน นะแต่น้องแมวเขาอยู่ต่อตอนนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันไม่ได้ติดต่อกันแล้วนะไม่รู้เหมือนกันว่า เป็นเป็นไทยร้ายดียังไงอาการเป็นยังไงนะฮะเลิกกี่โมงได้ดู เกมของทีมรักหรือเปล่า เพราะว่าสเปอร์เนี่ยเป็นทีมโปรดของน้าแมวต้องดูทุกนัดนะฮะไม่รู้นี่เมื่อคืนนี่ ดูไหวหรือเปล่าที่แน่ๆเนี่ยผมกลับมาดู นะผมกลับมานอนดูที่บ้าน ก็โอเค อยากเห็นฟอร์มการเล่นเพราะว่า ทีมตาไก่เนี่ยเพิ่งได้ศูนย์หน้าคนใหม่นะครับโดมินิกโซลันกี้เมื่อฤดูกาลที่แล้วนี่ติดชาร์ตดาวซันโวยิงไปสิบกว่าประตู นะครับ มีโซลันกี้อ่ะซองฮึงมินก็พร้อม นะอยากจะรู้ว่าฟอร์มการเล่นจะร้อนแรงดุดันกระซวกไส้แตกขนาดไหน ขณะที่เลสเตอร์ซิตี้เนี่ยก็ เพิ่งเลื่อนชั้นกลับมานะครับขึ้นมาจาก แชมเปี้ยนชิพหลังจากที่ถูก ถีบตกลงไปหนึ่งฤดูกาล ขึ้นมาก็เสียผู้เล่นดีๆไปนะครับเสีย กุนซือ อย่างเอนโซมาเลสกาเนี่ยให้กับเชลซี ตัวผู้เล่นก็ ถ้าไม่นับพวกเจมี่วาร์ดี้อะไรอย่างเงี้ยก็ ไม่ค่อยจะคุ้นหูสักเท่าไหร่ เอาเป็นว่า ทีมจิ้งจอกสยามเนี่ยนะฮะสโมสรที่มี คนไทยเป็นเจ้าของเนี่ยตัวเป็นรอง แล้วก็เป็นหนึ่ง ในตัวเต็งที่จะต้อง ดิ้นรน หนีตกชั้นด้วยสเปอร์เหนือกว่านะครับสเปอร์เนี่ย เหนือกว่าทั้งเรื่องของศักยภาพผู้เล่นนะครับเรื่องของขนาดทีม แค่ สองสาม นาทีเท่านั้นเองสเปอร์คุมเกมได้แล้วนะฮะเห็นเลยว่าเปิดเกมมาไม่นาน สองสาม นาทีสเปอร์ครองบอลนะครับคุมจังหวะได้ บุก ใส่ เลสเตอร์เนี่ยเป็นระยะระยะเอาง่ายๆ แค่สิบนาทีเนี่ยสเปอร์ได้เตะมุมนะฮะสเปอร์ได้เตะมุมเนี่ยห้าครั้ง มีโอกาสยิงเนี่ย แค่สิบนาทีผ่านไปแค่สิบนาทีเนี่ยสเปอร์มีโอกาสยิงละ สามสี่ หน หลังจากนั้นก็บุกอยู่ข้างเดียว แล้วก็มาทำประตูได้เรียกว่าปลดล็อกนะได้ประตูเนี่ยก็ไม่ได้อึดอัดไม่ได้แบบรอนานไม่ได้แบบไม่ได้กดดันอะไรมากนะครับหลังจากที่บุกไปบุกไปนวดไปนวดมา เจมส์ แมดิสันครับอดีตผู้เล่นของ เลสเตอร์นี่แหละเป็นคน วางบอลเป็นคนเปิดบอลให้กับเปโด ปอโรแบ็คขวานะครับของท็อตแนมฮอตสเปอร์แบ็คขวาขึ้นมาโขกประตูเป็นแบ็คขวาจอมบุกเป็นแบ็คขวาที่ทำประตูได้เยอะนะฮะเปโดร ปอโรสเปอร์ขึ้นนำ หนึ่งศูนย์ ในเวลาที่กำลังพอเหมาะคือแบบไม่ได้ยังไม่ทัน ยังไม่ทันจะ ผ่านถึงสามสิบนาทีเลยยังไม่ทันถึงครึ่งชั่วโมงเลยครึ่งแรกยังไม่จบเลยสเปอร์ขึ้นนำแล้วมันเหมือนแบบ เขาเรียกว่าผ่อนคลายความกดดันชั่วโมงนั้นน่ะนาทีนั้นน่ะ นะณจุดนั้นเนี่ย ผมนอนดูอยู่ก็ นึกถึงหน้า น้าแมว นะนึกถึงใบหน้ายิ้ม น้าแมวยิ้มแบบ โรคจิตนะสยะยิ้มแบบโรคจิตแล้วก็แน่นอนน้าแมวเขาก็จะมีคำ จำเพาะของตัวเองคือหลังจากสยะยิ้มแล้ว น้าแมวก็จะพูดว่า หวานเจี๊ เฮีย หวานเจี๊ยบอะนะคือผมไม่สามารถทำลูกคอนะฮะขบเบ็ดแปดชั้นนะครับอย่างกับนกเขาชวาแบบน้าแมวเขาได้เขาหวานเจี๊ยบอะไรของเขาเลย ผมไม่สามารถทำแบบนั้นได้แต่ผมนึกผมจินตนาการ ถึงหน้าน้าแมวนะฮะที่สยะยิ้มสยดสยองอย่างโรคจิตแล้ว อุทานว่าหวานเจี๊ยบโอ้โห นะบอกได้คำเดียวครับขึ้นนำก่อนอย่างรวดเร็วแบบนี้ เจ้าถิ่นมีแต่เละ กับเละ นะครับดูยังไงก็ไม่รอด ปัญหาคือสเปอร์เนี่ยพอหลังจากขึ้นนำ หนึ่งศูนย์ ก็ยังครองบอลบุกมากกว่า นะบุกกระหน่ำเลยแหละนะครับแล้วก็มีโอกาสทำประตู เพียงแต่ว่าไอ้จังหวะเข้าทำโอกาสทำประตูของสเปอร์เนี่ย เอาตรงๆมันไม่ได้น่ากลัวมันไม่ได้ใกล้เคียง นึกออกไหมครับคือมันไม่ต้องทำให้นายทวารของ เลสเตอร์เนี่ยเหนื่อยหนักอะไรมากมายมันไม่ได้แบบโอ้โหเฮ้ยเดี๋ยวจะโดนเดี๋ยวจะโดนอยู่รอมร่อมันไม่ถึงขนาดนั้นคือเกมเลสเตอร์เป็นรองจริงสเปอร์บุกมีโอกาสทำประตูมากกว่าจริง แต่มัน มัน พลังทำลายเนี่ย มันไม่สูง นะครับมันทำให้เลสเตอร์เนี่ย ยังพออยู่ในเกม กระนั้นกระดีนะฮะผมดูเลสเตอร์ก็บุกไม่ขึ้นสวนไม่ขึ้น จ่ายบอลกัน สามสี่ ครั้งจ่ายบอลกัน สามสี่ ครั้งวางยาวก็ไม่ตรง นะจ่ายบอลกัน สามสี่ ครั้งก็เสียบอลวางยาวก็เบี้ยว นะครับเดี๋ยวก็ล้นมั่งเดี๋ยวก็ขาดบ้างเกินบ้างก็ดูแล้ว ก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรแต่ตราบใดเนี่ยฟุตบอลนะครับ ถ้ามันตามหลังอยู่แค่หนึ่งประตูคุณก็ยังมีชีวิตอยู่คุณยังอยู่ในเกม เลสเตอร์แทบจะไม่มีโอกาสทำประตูทันใดฮะ ไม่มีปี่ไม่มีขลุ่ยก็บุกขึ้นไป ได้ประตูตีเสมอได้อย่างนั้น <laughs> นะจาก เขาเรียกว่าอะไรอะเจ้าชาย โอรสดีกว่า จากโอรสจิ้งจอก เจมี่วาร์ดี้ปัจจุบันอายุสามสิบเจ็ดแล้วนะครับไม่ยอมย้ายไปไหนจงรักภักดีกับเลสเตอร์ซิตี้สุดๆตกชั้นก็ตกไปด้วยกันขึ้นชั้นก็ขึ้นมาด้วยกันยิงประตูในนัดเปิดฤดูกาลได้อีกแล้วเป็นประตูที่แปดนะครับเป็นรองแค่โมซาร่าคนเดียวแล้วเท่านั้นไม่พอพักครึ่งมีภาพฮะโอ้โห นะ เติมพลังนะฮะอัด เรดบูลเข้าเส้นเลือดเขาชอบกินอยู่แล้วนะครับครึ่งหลังลงมานี่ดีดเป็นม้าเลยจังหวะนะครับถูกเปลี่ยนตัวออกเพราะอายุมาก นะก็ เดินไปบอกคู่แข่งอย่างคริสเตียโรเมโร เป็นภาษาอังกฤษไม่รู้ไอ้โรเมโรมันแปลออกหรือเปล่าบอกว่า fuck off <laughs> เท่านั้นไม่พอไปชูนิ้วให้กองเชียร์ทีมเยือนนะฮะไปชูนิ้วบอกนี่หนึ่งหนึ่งกูแชมป์พรีเมียร์ลีกหนึ่งสมัย พวกมึงอ่ะ ก็หนึ่งสมัยไม่ใช่พวกมึงอ่ะศูนย์สมัย เขาบอกฮะนี่แหละ ดื้อๆสเปอร์ดีกว่าทุกเหลี่ยมมุมสุดท้ายเอาชัยชนะของตัวเองไปโยนทิ้งถังขยะนี่แหละที่ภาษาอังกฤษเขาเรียกท็อตแนมฮอสเปอร์ว่า สเปอร์ซี่ <laughs> หวาน